เมื่อกี้ยูโชไปดูหนังเรื่องก็อดซิลล่ามา
ก็อดซิลล่าร้องยังไง
โอ้แล้วก็อดซิลล่า
โอ้โห
สู้กับสัตว์ประหลาดใช่ไหมลูก
ก็อดซิลล่าสู้กับสัตว์ประหลาดเหรอ อืมแล้วทหารยิงปืนยังไง
ระวังตก อ่ะพ่อจับดีๆ
โชว์บอกแม่ดีว่าทหารยิงปืนยังไง
อ่ะ
เออ
แล้ว
เสร็จก็อดซิลล่าร้องยังไงทีเนี้ย
ก็อดซิลล่าร้องเสียงดังไหมครับ อันนั้นกอริลล่าลูก
อ่ะอันนั้นกอริลลา
โอ
ไหน้ทาซานร้องไง
อ่ะทีนี้เรามาแสดงละคร
เออ
ยูโชเรามาแสดงละครก่อน
มาแสดงละครก่อนกินไอติม อ่ะหัวเราะดิหัวเราะ
หัวเราะ อ่ะร้องไห้
ไหนร้องไห้ร้องไห้
ร้องไห้
ร้องไห้ทำไง
โอ้ยร้องไห้
เออ
อ่ะโมโห
โมโห
โมโหทำท่าเหมือนยักษ์
โมโหทำไง ยักษ์อะ ยักษ์เวลาโกรธ
โอ้โหโกรธมาก
เออ
อ่ะหาวทีนี้ง่วงนอน
เออ อ่ะ ทีนี้ง่วงนอนทำไงหาวอะ
หาว หาว เวลาไอจามทำยังไงครับ
เวลาไอเอามือไว้ก่อน
โอ้โหหล่อมากอ่ะทีนี้กินเชอรี่
พอละ อ่ะ
ขอบคุณครับยัง โอ้โห โอ้โห ตอนนี้พ่อกับลูกหน้าบานแข่งกันแล้วครับ อร่อยไหมลูกกูดปะกูด
ดู
ไหน โอ้โหไม่สนใจแม่แล้วอ่ะ โอเคแม่หยุดถ่ายแล้วนะก็อดซิลล่าร้องไง พี่โช ก็อดซิลล่าร้องไงครับ โอ้ยน่ากลัวมากเลย bye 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 ทุกคนก่อน bye bye ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วยครับไหนคนเก่งยิ้มหวานก่อน โชว์ ยิ้มหวานให้แม่ก่อน ไหนใครยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อยครับ
ยิ้มหวานหน่อย
ไม่สนใจจะกินเชอร์รี่ลูกที่สองแล้วครับ ไหนยิ้มหวานก่อนใครจะกิน ยิ้มหวานให้แม่ก่อน
นั่นน่ะ
ไหน banana banana
หวานนั่นน่ะ
อุ้ยดูท่ากินเชอร์รี่ ยอดเลย ไม่พอนะสองลูก ก็อดซิลล่ากินเชอร์รี่เหรอ ก็อดซิลล่ากินเชอร์รี่แล้วร้องไงลูก ก็อดซิลล่ากินเชอร์รี่แล้วร้องไง แม่เลิกถ่ายละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กินไม่สนใจ